สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวดีจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับข่าวสารวันนี้นะครับก็เป็นข่าวดีสำหรับกลุ่มเปราะบางโดยตรงนะครับโดยทางรัฐบาลก็เปิดให้คนกลุ่มนี้สามารถยืมเงินเพื่อไปทำทุนนะครับไปประกอบอาชีพโดยสามารถยืมเงินนะครับได้ตั้งแต่ 60,000 บาทไปจนถึง 120,000 บาทเลยทีเดียวนะครับไม่เสียดอกเบี้ยแม้แต่บาทเดียวนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันนะครับว่าจะยืมเงินนะครับต้องทำอย่างไรใครยืมได้บ้างคนสนใจต้องไปติดต่อที่ไหนกันบ้างนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้หรือคิดว่าคลิปมีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับรับชมคลิปแล้วคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ข่าวดีเฮทั่วไทยรัฐให้กลุ่มเปราะบางยืมเงินได้ทั่วประเทศรายละ 60,000 บาทสูงสุด 120,000 บาทไม่เสียดอกเบี้ยแม้แต่บาทเดียวนะครับพม.ก็ปล่อยสินเชื่อผู้พิการนะครับโดยให้วงเงินสินเชื่อ 60,000 บาทนะครับผู้พิการสามารถกู้เงินคนพิการ 2566 ได้แล้วนะครับ สำหรับเงินกู้นี้นะครับก็เรียกว่าเงินทุนหมุนเวียนให้คนพิการกู้ยืมประกอบอาชีพนะครับ ซึ่งเป็นการให้บริการเงินกู้นะครับสำหรับคนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการเพื่อเป็นทุนประกอบอาชีพหรือขยายกิจการนะครับสามารถผ่อนชำระไม่เกิน5ปีไม่มีดอกเบี้ยนะครับวงเงินไม่เกิน 60,000 บาทหรือกู้เพิ่มไม่เกิน 120,000 บาทนะครับ สำหรับคุณสมบัติของผู้ขอกู้เงินคนพิการ 2566 วงเงิน 60,000 บาทนะครับก็มีดังนี้นะครับ 1. มีบัตรประจำตัวคนพิการ 2. มีความจำเป็นในการขอรับการสนับสนุนเงินกู้ยืมเพื่อประกอบอาชีพในท้องที่ที่ยื่นคำขอ 3. มีความสามารถในการประกอบอาชีพในเรื่องที่ขอรับการสนับสนุน 4. บรรลุนิติภาวะ กรณีผู้เยาว์จะไม่สามารถขอกู้ยืมได้ด้วยตนเองนะครับแต่สามารถให้ผู้ดูแลยื่นกู้แทนในนามของผู้พิการได้ 5. มีชื่อในทะเบียนบ้านหรือถิ่นที่อยู่ถาวรในท้องที่ที่ยื่นคำขอกู้ไม่น้อยกว่า 90 วัน 6. ไม่มีประวัติเสียหายในการกู้ยืมเงินจากกองทุนเว้นแต่ได้รับการดำเนินการแก้ไขมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปี 7. กรณีมีหนี้สินอยู่กับกองทุนต้องได้ชำระหนี้มาแล้วไม่น้อยกว่า60%ของวงเงินกู้ยืมทั้งหมดและเมื่อได้การอนุมัติแล้วต้องชำระหนี้สินที่มีอยู่เดิมทั้งหมด และ 8 นะครับมีความสามารถชำระคืนเงินกู้ยืมได้และมีบุคคลที่น่าเชื่อถือนะครับเป็นผู้ค้ำประกันนะครับสำหรับหลักประกันเงินกู้สินเชื่อคนพิการนะครับผู้ประสงค์จะขอกู้เงินกองทุนจะต้องจัดหาบุคคลค้ำประกันมาทำสัญญากู้ยืมและผู้ค้ำประกันดังกล่าวนะครับสามารถค้ำประกันผู้กู้ยืมได้เพียง1คนเท่านั้นนะครับ ส่วนผู้ค้ำประกันก็เป็นญาติพี่น้องหรือเป็นเพื่อนก็ได้นะครับสำหรับคุณสมบัติของผู้ค้ำประกันสินเชื่อผู้พิการนะครับก็ต้องมีดังนี้นะครับ 1. มีความสามารถในการทำนิติกรรม 2. มีภูมิลำเนาเป็นหลักแหล่งมั่นคงมีอาชีพและมีรายได้มั่นคงและมีชื่อในทะเบียนบ้านในท้องที่ที่ยื่นขอกู้ไม่น้อยกว่า6เดือน 3. ต้องเป็นบุคคลที่ไม่มีประวัติค้างชำระหนี้กองทุนติดต่อกัน2งวด และข้อ4นะครับต้องไม่เป็นสามีหรือภรรยาของผู้กู้ตามกฎหมายนะครับก็สำหรับคนค้ำประกันนี้นะครับก็ใช้ญาติหรือพี่หรือน้องก็ได้นะครับแต่ว่าสามีภรรยาค้ำให้กันไม่ได้นะครับคนค้ำก็ต้องมีเงินเดือนประจำนะครับแค่นี้ก็สามารถค้ำประกันได้แล้วนะครับและเอกสารนะครับที่ต้องนำมาประกอบในการยื่นคำร้องนะครับสำหรับเอกสารของผู้ขอกู้ยืมเงินนะครับก็ต้องมีสำเนาสมุดประจำตัวคนพิการพร้อมฉบับจริงนะครับสำเนาทะเบียนบ้านพร้อมฉบับจริงกรณีที่ไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในท้องที่นั้นต้องมีหนังสือรับรองจากเจ้าหน้าที่องค์กรท้องถิ่นหรือกรรมการขององค์กรคนพิการที่มีฐานะเป็นนิติบุคคลหรือหนังสือรับรองการเช่าบ้านจากเจ้าของบ้านเช่า แล้วก็แผนที่แสดงที่พักอาศัยนะครับแล้วก็แผนผังสถานที่ประกอบกิจการ และประมาณการค่าใช้จ่ายนะครับให้ระบุรายละเอียดว่าจะนำเงินไปกู้ยืมนะครับไปใช้จ่ายค่าอะไรบ้างนะครับ สำหรับสถานที่ยื่นคำร้องขอกู้ยืมเงินนะครับผู้ที่ประสงค์จะขอให้กู้ยืมเงินนะครับจะต้องไปติดต่อยื่นคำร้องด้วยตนเองที่จังหวัดที่ตนมีภูมิลำเนาอยู่หรือจังหวัดที่ตนเองนะครับประกอบอาชีพอยู่นะครับอันนี้ก็หมายความว่าท่านอยู่ที่ใดนะครับก็สามารถไปยืมได้ทุกที่นะครับไม่จำเป็นว่าต้องไปยืมที่ทะเบียนบ้านท่านอยู่เท่านั้นนะครับท่านขายของอยู่จังหวัดอื่นแต่ทะเบียนบ้านอยู่ที่อื่นก็สามารถยืมได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับสถานที่ติดต่อในเขตกรุงเทพนะครับก็คือกองทุนและส่งเสริมความเสมอภาคคนพิการนะครับตึกนิวยอร์กชั้น2นะครับบริเวณสถานีรถไฟสามเสนแขวงสามเสนกรุงเทพมหานครนะครับส่วนต่างจังหวัดนะครับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะครับก็คือสำนักงานพม.ส่วนมากก็จะตั้งอยู่ในศาลากลางนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจก็สามารถติดต่อด้วยตนเองนะครับที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประจำจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารสาระดีๆที่นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารการเยียวยานะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ